첫눈에 널 알아보게 됐어. 서로를 불러왔던 것처럼 내 혈관 속 디엔에이가 말해줘. 내가 찾아 헤매던 너라는 걸.
ดี เอ็น เอ คือ ชื่อย่อของสารพันธุกรรม มีชื่อแบบเต็มว่า กรดดีออกซีไรโบนิวคลีอิก ซึ่งเป็นจำพวกกรดนิวคลีอิก กรดที่สามารถพบได้ในส่วนของใจกลางของเซลล์ โดยพันตัวอยู่บนโครโมโซม ดี เอ็น เอ มักพบในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด ได้แก่ คน สัตว์ พืช เห็ดและรา แบคทีเรีย ไวรัส ซึ่งมีลักษณะที่มีการผสมผสานมาจากสิ่งมีชีวิตรุ่นก่อน ซึ่งก็คือรุ่นพ่อและแม่ ทั้งยังสามารถถ่ายทอดลักษณะไปยังสิ่งมีชีวิตรุ่นถัดไป ซึ่งก็คือรุ่นลูกหรือรุ่นหลาน ดี เอ็น เอ มีรูปร่างเป็นเกลียวคู่ โดยมีโพลีนิวคลีโอไทด์สองสาย เรียงตัวในแนวที่ตรงกันข้ามกัน โพลีนิวคลีโอไทด์สายหนึ่งเรียงตัวในทิศทางจาก สามไพรม์ไป ห้าไพรม์ ส่วนโพลีนิวคลีโอไทด์อีกสายหนึ่งเรียงตัวในทิศทาง ห้าไพรม์ไป สามไพรม์ โดยที่โพลีนิวคลีโอไทด์ทั้งสองสายนี้ เอาส่วนที่เป็นน้ำตาลดีออกซีไรโบสไว้ด้านนอก หันส่วนที่เป็นเบสเข้าหากัน โดยที่เบสที่อยู่ตรงกันข้ามต้องเป็นเบสที่เข้าคู่กันได้ ดี เอ็น เอ จึงมีลักษณะคล้ายบันไดลิงที่บิดตัวทางขวา หรือบันไดเวียนขวา ขาหรือราวของบันไดแต่ละข้างก็คือการเรียงตัวของนิวคลีโอไทด์ นิวคลีโอไทด์เป็นโมเลกุลที่ประกอบด้วยน้ำตาลดีออกซีไรโบส หมู่ฟอสเฟต ซึ่งประกอบด้วยฟอส ซึ่งประกอบด้วยฟอสฟอรัสและออกซิเจน และไนโตรจีนัสเบส เบสในนิวคลีโอไทด์มีอยู่สี่ชนิด ได้แก่ อะดีนีน ไทมีน ไซโตซีน และกัวนีน ขาหรือราวของบันไดสองข้างหรือนิวคลีโอไทด์ถูกเชื่อมด้วยเบส โดยที่ เอ จะเชื่อมกับ ที ด้วยพันธะไฮโดรเจนแบบพันธะคู่ หรือด้วยพันธะไฮโดรเจนแบบพันธะคู่หรือดับเบิลบอนด์ และ ซี จะเชื่อมกับ จี ด้วยพันธะไฮโดรเจนแบบพันธะสามหรือทริปเปิลบอนด์ และข้อมูลทางพันธุกรรมในสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆ เกิดขึ้นจากการเรียงตัวลำดับของเบสใน ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ มีสภาวะความเป็นกรดและมีสภาพประจุเป็นประจุลบ หาก ดี เอ็น เอ ได้รับรังสีเอ็กซ์หรือความร้อน หรือสารเคมีบางตัว จะทำให้พันธะไฮโดรเจนของเบสที่ยึดกันระหว่างในสาย ดี เอ็น เอ ถูกทำลาย สายคู่ของ ดี เอ็น เอ ที่ยึดเกาะกันจะแยกออกจากกัน เรียกว่าการทำให้เสียสภาพ แต่ ดี เอ็น เอ สามารถกลับมาเป็นเกลียวคู่ได้ใหม่ เรียกว่าการคืนสภาพ ดี เอ็น เอ ในบริเวณที่มีเบส เอ และ ที มากจะใช้อุณหภูมิในการแยก ดี เอ็น เอ น้อยกว่าบริเวณที่มี ซี และ ซี มาก ผู้ค้นพบ ดี เอ็น เอ คือ ฟรีดริช มีเชอร์ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสอง แต่ยังไม่ทราบว่ามีโครงสร้างอย่างไร จนในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก เจมส์ ดี วัตสัน และฟรานซิส ดิก เป็นผู้รวบรวมข้อมูลและสร้างแบบจำลองโครงสร้างของ ดี เอ็น เอ จนทำให้ได้รับรางวัลโนเบล และนับเป็นจุดเริ่มต้นของยุคเทคโนโลยี กรดไรโบนิวคลีอิก หรือ อาร์ เอ็น เอ เป็นกรดนิวคลีอิก ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่สารชีวโมเลกุลหลัก ร่วมกับลิพิด คาร์โบไฮเดรต และโปรตีน ที่สำคัญแก่สิ่งมีชีวิตทุกชนิด อาร์ เอ็น เอ ประกอบด้วยหน่วยย่อยที่เรียกว่านิวคลีโอไทด์สายยาว เช่นเดียวกับ ดี เอ็น เอ นิวคลีโอไทด์แต่ละหน่วยประกอบด้วยนิวคลีโอเบส น้ำตาลไรโบส และหมู่ฟอสเฟต ลำดับนิวคลีโอไทด์ทำให้ อาร์ เอ็น เอ เข้ารหัสข้อมูลพันธุกรรมได้ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดใช้ อาร์ เอ็น เอ นำรหัส เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นำข้อมูลพันธุกรรมที่ชี้นำการสังเคราะห์โปรตีน ยิ่งไปกว่านั้น ไวรัสหลายชนิดใช้ อาร์ เอ็น เอ เป็นสารพันธุกรรมแทน ดี เอ็น เอ โมเลกุล อาร์ เอ็น เอ บางอย่างมีบทบาทสำคัญในเซลล์โดยเร่งปฏิกิริยาทางชีวภาพ ควบคุมการแสดงออกของยีน หรือรับรู้และสื่อสารการตอบสนองต่อสัญญาณของเซลล์ ขบวนการหนึ่งคือ การสังเคราะห์โปรตีน ซึ่งเป็นหน้าที่สากล ซึ่งโมเลกุล อาร์ เอ็น เอ สื่อสารชี้นำการสร้างโปรตีนบนไรโบโซม ขบวนการนี้ใช้โมเลกุล อาร์ เอ็น เอ ถ่ายโอน ที อาร์ เอ็น เอ เพื่อขนส่งกรดอะมิโนไปยังไรโบโซม ที่ซึ่ง อาร์ เอ็น เอ ไรโบโซม เชื่อมกรดอะมิโนเข้าด้วยกันเพื่อสร้างโปรตีน เรียกขั้นตอนการสังเคราะห์โปรตีนจากสาย อาร์ เอ็น เอ นี้ว่าการแปลรหัส โครงสร้างทางเคมีของ อาร์ เอ็น เอ คล้ายคลึงกับของ ดี เอ็น เอ เป็นอย่างมาก แต่มีข้อแตกต่างอยู่สองประการ หนึ่ง อาร์ เอ็น เอ มีน้ำตาลไรโบส ขณะที่ ดี เอ็น เอ มีน้ำตาลดีออกซีไรโบส สอง อาร์ เอ็น เอ มีนิวคลีโอเบสยูราซิล ขณะที่ ดี เอ็น เอ มีไทมีน โมเลกุล อาร์ เอ็น เอ ส่วนมากเป็นสายเดี่ยว และสามารถเกิดโครงสร้างสามมิติที่ซับซ้อนมากได้ ต่างจาก ดี เอ็น เอ
แผ่นดินแผ่นฟ้าแม่น้ำป่าเขาพืชพันธุ์เกาะเกี่ยวโยงกันเรื่อยมา เมื่อโลกถึงวันที่มันอ่อนล้า แปล ว่าคนใกล้ตาย ทานน้ำแข็งหลากไหลท่วมมา ฟ้า จะมืดดำไป พื้นถล่มคลื่นสนั่นแผ่นดินสั่นไหว ไกล จนคิดไม่ทัน จะอยู่หรือไป ให้เรากำหนด เพื่ออนาคต ต้องรักร่วมกัน เมื่อโลกทวงถามถึงความสำคัญ จากเธอจากฉันทุกคนที่เกี่ยว เราใช้โลกอยู่ และเรารู้โลกมีใบเดียวโลกตายทุกคนตาย
ยังมีเวลา จะเปลี่ยนพรุ่งนี้เพื่อโลกที่ดี เพื่อวันข้างหน้า ให้เด็กน้อยน้อยค่อยๆลืมตา มามองเห็นว่าโลกงามเพียงไหน ยังมี ทะเล ยังมีภูเขา ยังมีแม่ ขาวยังมีดอกไม้ อากาศดีๆยังมีหายใจ มีโลกสดใส ให้เล่น
จะอยู่หรือไป ให้เรากำหนด เพื่ออนาคต ต้องรับร่วมกัน เมื่อโลกทวงถามถึงความสำคัญ จากเธอจากฉัน ทุกคนที่เกี่ยว เราใช้โลกอยู่ และเรารู้โลกนี้ใบเดียว โลกตายทุกคนตาย แผ่นดินแผ่นฟ้า แม่น้ำป่าเขาพืชพันธุ์ก็เกี่ยวโยงกันเรื่อยมา เมื่อโลกถึงวันที่มันอ่อนล้า แปล ว่าคนใกล้ตาย ทานน้ำแข็งหลากไหลท่วมมา ฟ้า จะมืดดำไป พื้นถล่มคลื่นสนั่นแผ่นดินสั่นไหว ไกล จนคิดไม่ทัน
โลกเราป่วยโลกเราป่วยช่วยกันได้ไหม ให้มีโลกนาน
หยุดทำลายทำร้ายโลกไปกว่านี้ ให้ มีโลกนานนาน
โลกเราป่วยช่วยกันนะคะ